สวัสดีครับพบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้ผมพามาดู Volkswagen เป็น caravelle ฮะ รถคันนี้อาการก็คือทำแอร์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องแอร์เรื่องการทำความเย็นนะลูกค้าแจ้งมาว่า ขับแล้วช่วงติดไฟแดงหรือช่วงที่ขับช้าๆฮะแอร์จะไม่ค่อยเย็น จะแบบไม่มีแรงดันเรามาตรวจสอบแล้วก็พบว่าตัว คอมเพรสเซอร์แอร์ไม่มีกำลังอัดฮะ จะเป็นตัวนี้ฮะ แรงดันเขาค่อนข้างต่ำรถคันนี้วิ่งมาประมาณ 100,000 กิโลแล้ว แล้วเราก็ได้แจ้งพวกชุดระบบระบายความร้อนนะหรือคอนเดนเซอร์แอร์ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ด้วยแล้วก็จะมีการล้างระบบ ตัว flushing ที่เป็นทางเดินน้ำยาแอร์ทั้งหมดใหม่ฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนขั้นตอนการเปลี่ยนกันครับ ครับชิ้นแรกก็ จะเป็นกิ๊บ3ตัวนี้ เนี่ยฮะถอดออกมาเลยผมจะถอดกระจังหน้าออกก่อนเพื่อจะดูคอนเดนเซอร์ว่าตำแหน่งเขาจะต้องถอดตัวกันชนหน้าหรือเปล่าฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บนี่นี่ผมเอามาแอบไว้ พอเราถอดกิ๊บออกมาแล้วก็สไลด์มาด้านหน้าฮะ นี่ เขาจะมีเหลี่ยมของเขาเสียบอยู่ฮะนี่ฮะ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวคอนเดนเซอร์ ผมดูแล้วไม่น่าถอดหรอกฮะ เดี๋ยวเราแกะด้านบนได้เลยฮะ เดี๋ยวเราหนีบนี่ฮะตัวล็อกเนี่ยทั้งสองข้าง ซ้ายและขวา แล้วก็ทำการถอดตัวท่อน้ำยาแอร์ฮะ แล้วเราจะพลิกออกมาด้านหน้าแล้วก็สไลด์ขึ้น ดูของใหม่ฮะนี่หน้าตาของใหม่ เนี่ยเราจะปลดออกจากตัวนี้ฮะตัวนี้เขาจะครอบอยู่เราก็จะสไลด์ออกมาได้เลยตัวนี้จะอยู่ด้านบนเราก็จะสไลด์ขึ้นมา จะได้ไม่ถอดเยอะฮะโอเคฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ โอเคฮะตอนนี้ผมก็มาถอดเจ้าน็อต ที่ยึดกับท่อตัวคอนเดนเซอร์ด้านหลังนะ แล้วก็มีน็อตล็อกตัวคอนเดนเซอร์ที่เข้ากับหม้อน้ำอีกหนึ่งตัว นี่ฮะท่อที่ผมบอก นี่หนึ่งเส้น อันนี้อีกหนึ่งเส้นเป็นสองเส้นครับ ที่เราถอดมาเมื่อกี้ ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ มุมอาจมองไม่เห็น นี่ตัวนี้ฮะที่ผมถอดเมื่อกี้ หลังจากนั้นมาเราก็มาบีบกิ๊บฮะ กิ๊บตัวที่บอกที่ล็อกกับรูเนี่ยฮะทั้งสองข้างฮะ พอบีบออกผมก็กระชากถอยมาได้ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถสไลด์ขึ้นมาได้ฮะ แต่เดี๋ยวผมใช้สองมือฮะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ โอเคครับตอนนี้ก็นำออกมาแล้วฮะ ตัวคอนเดนเซอร์ ก็อย่างที่ผมบอกฮะบีบสองข้าง แล้วเราก็สไลด์ขึ้นนะแต่ตอนสไลด์ขึ้นต้อง บังคับนิดนึงฮะเพราะว่าเจ้าขาเนี่ยจะติดกับตัวชุดอินเตอร์เนี่ย ผมก็เลยคลายอินเตอร์เพื่อให้อินเตอร์มันขยับอ้าออกมาได้ฮะ ถึงจะยกขึ้นมาพ้นฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามา ถอดคอมแอร์กันก่อนดีกว่า ก่อนที่จะใส่ของใหม่เข้าไปพร้อมกันทีเดียวฮะ เดี๋ยวมารับชมกันต่อครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็มาขึ้นเคแล้วก็ใส่สามขาด้านล่างเรียบร้อยฮะ เตรียมพร้อมที่จะถอดจากด้านล่างฮะเหตุผลที่ผมมานอนถอดแบบนี้เพราะอะไรดูสิครับ รถเต็มอู่เลยฮะไม่มีพื้นที่ว่างให้ผม ไม่มีคิวขึ้นฮะ เนี่ยล้นๆเลยวันนี้ งานเยอะมากฮะ เราเลยมา แยกมาทำอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า มันนอนถอดได้ครับเพราะตัวนี้มันเป็นเครื่องขับหน้าแล้วผมก็นอนถอดจากด้านล่างเอาก็ได้ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อดีกว่าครับอันดับแรกผมก็ ลงมาถอดตัวแผ่นแฮงการ์ดคือแผ่นนั้นนะ หรือแผ่นเอี้ยมนี่แหละ ถอดออกเพื่อจะได้ดูจุดที่เราจะถอดคอมว่ามีมุมไหนบ้างที่เราจะ สามารถทำให้มันสะดวกและง่ายที่สุดฮะ นี่คือตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ที่เราจะเปลี่ยนนะฮะ ผมมาเล็งๆดูแล้วผมไม่จำเป็นต้องถอดล้อก็ได้ฮะ เพราะว่าตัวลูกรอกตัวตั้งสายพานผมยังเอาแขนเข้ามุมนี้ได้อยู่ เดี๋ยวผมมาถอดให้ดูอีกทีนึงฮะ ตัวนี้ถือว่าไม่ยากฮะอาจจะแคบหน่อยครับรูปในการถ่ายไอวิดีโอที่ผมถ่ายมันอาจจะมองใกล้หน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ ขึ้นสามขาให้มันสูงมากมายฮะ อาจจะมองแล้วดูลายๆตาหน่อยก็ขออภัยนะฮะ นี่ตัวตั้งจะอยู่ด้านในนี้ฮะ เดี๋ยวผมเอาแขนล้วงเข้าไปทางนี้ฮะ เนี่ยล้วงเข้าไปหาตัวตั้งเนี่ยอันนี้ลูกรอกตัวตั้งอยู่ข้างบนนี่ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีฮะ นี่ครับเห็นไหมสายพานผมได้ถอดออกมาแล้ว มุมที่ผมถอดก็เอาประแจปักตายล้วงเข้าไปหาตัวตั้งเนี่ย แล้วก็ดันขึ้นไปฮะแล้วสายพานจะหย่อน แล้วผมก็เอาสายพานหลบออกมาแล้วแล้วก็เอาตัวประแจที่ขันเนี่ยมาค้ำกับตัวแคสซีคานล่างไว้ เวลาผมใส่คืนจะได้ใส่ง่ายเนี่ยมันดึงลงมาได้เลยฮะเนี่ย จะใส่ง่ายขึ้น โอเคฮะเดี๋ยวผมมาถอดน็อตคอมฮะ1 2 3ตัวฮะ นี่3ตัวนี้ฮะก็เอาคอมเพรสเซอร์แอร์ลงมาได้เลยฮะ แป๊บเดียวเองฮะง่ายๆแต่ว่าที่จะยาวก็คือเดี๋ยวผมต้อง ล้างระบบ cleaning ตัวระบบแอร์ฮะตัวระบบท่อแอร์ทั้งหลายทางเดินน้ำยาแอร์ฮะ ต้องล้างทำความสะอาดใหม่ฮะเดี๋ยวมารับชมกันต่อครับ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ถอดเจ้าคอมเพรสเซอร์แอร์ออกมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอาของใหม่มาใส่กันฮะ แต่ก่อนจะใส่เราต้องไปล้างระบบก่อนฮะ แล้วผมจะมาบอกขั้นตอนการล้างระบบฮะ เนี่ยเราจะเอาสายยางมาต่อเข้ากับรูนี้ฮะ เจ้ารูนี้ แล้วก็เอาเหล็กรัดมารัดไว้ แล้วก็จากนั้นเราจะเติมน้ำยา S11 หรือน้ำยาไล่ความชื้นนะเข้าไปในระบบ เติมจนแบบ เขาดันไม่เข้าแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาหัวลม มาเป่าเพื่อดันน้ำยาไล่ความชื้น วิ่งเข้าไปในระบบฮะ เขาจะวิ่งผ่านวาล์วแอร์วิ่งผ่านตัวตู้แอร์คอยเย็นด้านในฮะวิ่งผ่านไปเสร็จ เขาจะไหลกลับมาแล้วมาออกท่อใหญ่ท่อที่เราถอดคอมแอร์เมื่อกี้ฮะ ก็คือท่อเส้นนี้ฮะที่ห้อยอยู่ นี่ตัวใหญ่นี่ฮะ หลังจากนั้นเราจะเอาถังน้ำมาตั้งไว้ลองดู ตัวน้ำยาที่ไหลลงมาว่ามันสกปรกมันดำขนาดไหนเราจะทำลักษณะนี้ฮะวนไปซ้ำๆ จนกว่า ไอ้ที่อยู่ในถังอะน้ำที่อยู่ในถังอะมันจะใสฮะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำในถังกันทีฮะเดี๋ยวผมไปหาอุปกรณ์มาต่อเพื่อล้างระบบก่อนครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เอาถังมา standby แล้วแล้วก็ ท่อฮะนี่ จะล็อกในลักษณะนี้ฮะ นี่อันนี้เป็นท่อ เดี๋ยวเราเอาน้ำยา S11 กรอกเข้าไปในรูนี้ฮะ เขาวิ่งเข้าไปในระบบเพื่อชะล้างตัวความชื้นและ คราบสกปรกที่อยู่ภายในท่อน้ำยาแอร์ฮะ ฝั่งที่เดินจากคอมแอร์เพื่อไปออกไปหาตัว ไม่ใช่เพื่อเนี่ย ฝั่งที่เดินจากคอมแอร์ออกไปหาคอยเย็นฮะ จริงๆแล้วมันผ่านคอนเดนเซอร์แต่ผมถอดคอนเดนเซอร์ออกมาแล้วไง ของเก่าเอาถอดออกมาแล้ว อันนี้เป็นของใหม่ ผมก็เลยเอาออกจากคอนเดนเซอร์วิ่งไปหาตัววาล์วแอร์วาล์วแอร์วิ่งไปหาตู้แอร์ฮะ ทั้งสองระบบทั้งหน้าและหลัง ถามว่าตัวนี้มีวาล์วไฟฟ้าไหมไม่มีนะฮะ ตัวนี้จะปล่อย flow ตามแรงดันของเขาออกไปเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาล้างกันฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ โอเคฮะ หลังจากที่เราได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาหมดแล้ว ก็มีหัวกรอลม มีน้ำยา แล้วก็ท่อที่เราได้เดินเสร็จสรรพไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมา ไล่ระบบกันฮะ ทีนี้เราก็จะเอา ลม ดันเข้าไปฮะ จับดีๆนะป้องกันดีๆฮะเพราะว่าน้ำยาตัวนี้ มันคือเคมีฮะ มันแสบตา แสบจมูกหมดเลย ถ้าเราสัมผัสโดยตรงก็ล้างมือดีๆฮะ แต่ไม่อยากให้เข้าตาจะดีสุดฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างฮะ ว่า ตัวสีน้ำยาจะเป็นยังไง สักขวดนึง เราไปดูสีน้ำยาด้านล่างกันอีกที แสบแขน เดี๋ยวผมจะเป่าไปจนกว่า ตัวน้ำยาเขาจะไปชะล้างแล้วออกไปอยู่ในถังเดี๋ยวผมพาไปดูในถังกันอีกทีนึงฮะ นี่เดี๋ยวเราลากถังมาดูเลย นี่เห็นคราบดำๆไหมฮะ มีความชื้นผสมอยู่ด้วยนะ เนี่ยเราจะทำลักษณะนี้ฮะวนไปวนมาเรื่อยๆจนกว่าจะหมดขวด9ขวดฮะผมเบิกมา9ขวด อันนี้ผมถือว่ายังสกปรกไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเนี่ย ยังสกปรกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราล้างซ้ำๆไปอย่างนี้ฮะเดี๋ยวมารับชมกันอีกทีนึงฮะ นี่อันนี้ขวดที่2นะฮะดูสี เนี่ย ยังมีความข้นและดำอยู่ผมจะล้างแบบนี้ฮะไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดทั้งหมด9ขวดฮะ ก็ เอาให้มันสะอาดเลยฮะถึงจะเป่าให้แห้งแล้วมาประกอบระบบกันอีกทีนึงฮะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยทีเดียวดีกว่าฮะโอเคครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปลดเจ้าตัว ท่อที่เราเอามาล้างระบบออกไปแล้วฮะ หลังจากที่เราได้ล้างเสร็จสรรพไปทั้งหมดแล้วหมดไป9ขวดนี่แหละฮะ เดี๋ยวมาดูสภาพด้านล่างฮะ อันนี้เป็นหน้าตาสภาพ เนี่ย ผมเป่ามันกระเด็นออกไปนู่น เต็มอ่างเครื่องเลยคราบน้ำมันคอม กับตัวน้ำยาที่ยังเขียวอยู่ นี่ท่อขาวหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะโอริงนี่ออกให้หมดแล้วเปลี่ยนเอาของใหม่ใส่ฮะ พอมันโดนน้ำยามันก็จะบวมไปด้วยครับ เนี่ยดูคราบน้ำยาที่มันไหลตาม เป็นคราบเงาๆล้างจนเครื่องสะอาดไปเลย เดี๋ยวผมพามาดูคอมเพรสเซอร์แอร์ตัวใหม่ นี่ตัวใหม่ที่เราจะใส่เข้าไปนะฮะ อันนี้จะเป็นของเก่าเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์เก่า ก็เดี๋ยวเปลี่ยน O-ring ทั้งหมดเดี๋ยวเราเอาคอมเพรสเซอร์แอร์ไปใส่กันอีกทีฮะเดี๋ยวมารับชมกันต่อ
ตัวนี้ก็จะเป็น O-ring ตูดคอมที่ผมถอดออกมานะฮะ ของใหม่ผมใส่เข้าไปแล้ว ตอนนี้ผมได้ประกอบตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เข้ามาแล้ว มีท่อเส้นใหญ่มีท่อเส้นเล็ก ทุกตัวย่ำหมดแล้วแล้วก็ตัวน็อตยึดคอม3ตัวเนี้ย นี่ก็ได้ย้ำไปหมดแล้ว ปลั๊กก็เสียบแล้ว ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาใส่สายพานกันนะ ผมก็ต้องขออภัยด้วยที่เมื่อกี้ไม่ทัน มันทันแหละฮะ ผมตั้งกล้องไว้ฮะ แต่ผมตั้งไว้อีกมุมนึง แล้วทีนี้ผมคิดว่ามือตัวเองไปกดโดนแล้วว่าให้อัดถ่ายแล้วฮะ แต่จริงผมกดไม่โดนนะ ก็ขออภัยด้วยฮะที่ไม่ได้ดูขั้นตอนการยกขึ้นไปใส่ฮะก็แค่ดันขึ้นเข้าไปแล้วก็ใส่ท่อเส้นบนก่อน ยึดท่อเส้นบนเสร็จผมก็มายึดน็อตคล้องไว้ก่อนฮะ พอคล้องไว้เสร็จก็มาใส่ท่อเส้นนี้ พอใส่ท่อเส้นนี้แล้วก็ย้ำสองเส้นนี้แน่นนะฮะ หลังจากนั้นผมก็อัดน็อต3ตัวเนี้ย ให้แน่นไปเลยฮะ แล้วก็มาไล่เสียบปลั๊กแค่นี้เองฮะขั้นตอน ส่วนเดี๋ยวสายพานเดี๋ยวเรามาใส่กันตอนนี้เลยฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ
ครับตอนนี้ผมก็ใส่สายพานเข้ามาแล้วนะฮะ เนี่ยคล้องเข้ามาในตัวนี้เลย ตอนคล้องก็ผมล้วงแขนเข้าไปดันประแจที่คาอยู่กับตัวตั้งดันขึ้นไป แล้วเอาอีกมือนึงมาจับสายพานคล้องลูกรอกให้ครบทุกตัวฮะ เนี่ยลูกรอกตัวนี้ ดันขึ้นไปแล้วผมก็คล้องลูกรอกให้ครบทุกตัว แล้วก็ จะปล่อยประแจคืนออกมาฮะ แล้วก็จะไล่จับทรงให้อยู่ในร่องของมันฮะ ให้ครบทุกตัวฮะ ขั้นตอนก็มีแค่นี้ฮะสำหรับสายพานนะครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูต่อครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยน O-ring เรียบร้อยนะฮะ O-ring 2ตัว ตัวคอนเดนเซอร์ฮะ2ตัวนี้ เราของใหม่ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาคอนเดนเซอร์ยกเข้ามาใส่กันนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับเต้าคอนเดนเซอร์หรือคอยล์ร้อนนะ แล้วก็มีน็อตยึดอยู่ฮะ1ตัว แล้วก็ยึดอินเตอร์ที่ถอดออกมาเมื่อกี้ฮะ ผมแค่คลายขยับมาเฉยจะได้มีช่องเข้า ก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อย แล้วก็น็อตตัวท่อนี้ฮะ อยู่ในนี้ด้านในฮะ นี่ก็ขันหมดแล้ว2ตัวพร้อมเปลี่ยน O-ring ฮะ จะอยู่ด้านในนี้ ก็อาการคันนี้มาก็คือ แอร์ไม่เย็น คอมแอร์ไม่มีกำลังอัดนะ ผมได้ test ดูละ พูดถึงเดี๋ยวนี้มัน อายุสั้นเลยนะ ผมว่า แค่เกือบแสนนึงฮะ ประมาณ ดูเมื่อกี้น่าจะ 80,000 กว่าๆตอนที่ผมใส่ขั้วแบต น่าจะ 80,000 กว่าๆ คอมไม่มีกำลังอัดละ ตอนนี้ผมก็ต่อสาย แล้วก็ได้ทำการแว็กน้ำยาฮะ เดี๋ยวทิ้งไว้สัก 20 นาทีฮะ สัก 20 นาที เดี๋ยวเราค่อยมาเติมน้ำยา แล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมประกอบชุดนี้ฮะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะฮะ เป็นแค่ขาฝาครอบแล้วก็มีขาสไลด์ฮะ เนี่ย เขาจะสไลด์เข้าล็อกตามร่องอะ หลังจากนั้นมาก็จะมีตำแหน่งกิ๊บที่ยึดอยู่ 3 ตัวฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน็อต ตัวเดียวฮะ จะเป็นน็อตมีฝาครอบอยู่ตรงนี้ฮะ ก็เป็นชิ้นงานนี้ฮะ ตัวนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวผมเอา รถออกก่อนนะ เอาสามขาออกก่อน เดี๋ยวรถลงก่อนนะเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกทีครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วสำหรับตัวกระจังหน้า แล้วก็ตอนนี้เรารอเวลาเกี่ยวกับตัวเครื่องแว็กอยู่ฮะ ตอนนี้มันถึง 20 แล้ว แต่ผมอยากจะแว็กให้มันนานกว่านี้ฮะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันมี คอยเย็นที่ตู้หลังด้วย มีตู้แอร์หลังด้วย ผมเลยอยากจะแว็กให้มันเป็นสุญญากาศให้มันเยอะที่สุดฮะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีก 10 นาที เดี๋ยวตอนเติมน้ำยาแอร์แล้วมาดูกันอีกทีครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราเอาน้ำยาแอร์มาเติมกับตัวรถ เพราะว่าตอนนี้ก็ กินเวลาไปประมาณ 30 กว่านาทีแล้วฮะ นี่ก็ผมแกะถังใหม่เลย
อันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเติมน้ำยาแอร์เลยนะฮะ ก่อนที่เราจะปิดเครื่องแว็กเนี่ยเรามาดูเกจก่อนฮะ ต้องอยู่ในที่ศูนย์นะ ถ้าไม่อยู่ศูนย์แสดงว่ามีรอยรั่วนะฮะ อันนี้ลงศูนย์ไปหมดแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปิดวาล์วฮะ เพื่อทำการปลดเครื่อง น้ำยาแอร์ปิดทั้งสองฝั่งเลย ปลดเครื่องแว็กนะปลดเครื่องแว็ก ปิดให้สนิทเลยนะฮะ หลังจากนั้นมาก็มาปิดเครื่อง แล้วก็ปลดสายออกเลยครับ พอเราปลดสายออกแล้วก็เดี๋ยวมาต่อเข้ากับตัวระบบน้ำยาแอร์ส่วนเรื่องน้ำมันคอมนี่ผม เติมไปแล้วนะฮะ เติมได้ประมาณสัก2ออนนี่แหละ ไม่ใช่2ออนนะ20 มิลนะ20 มิลแต่ผมเรียกกัน2ออนฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อสายเพื่อเติมน้ำยาแอร์กันนะ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องคว่ำถังนะฮะ เดี๋ยวผมจะเติมในลักษณะนี้ฮะ เพราะว่าเมื่อก่อน บางครั้งผมก็คว่ำถังเติมนะฮะพอเราได้ไปศึกษาเกี่ยวกับตัวคอมแอร์ด้านในแล้วอะ มันจะมีแผ่นแผ่นหนึ่งที่มันจะทำหน้าที่ฉีดน้ำยาแอร์ฮะ มันเป็นแผ่นบางๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเติมเป็นแบบ liquid เข้าไปอ่ะ มันจะไปดันแผ่นทำให้แผ่นนั้นเสื่อมง่ายฮะ ทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็อายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์แอร์จะสั้นลงฮะ นี่เดี๋ยวเราเปิดวาล์วออกไปเลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเติมฮะ วิธีการเติมก็เติมเข้าด้าน high นะฮะ จะเปิดวาล์วจากด้าน high ฮะ เราเอาเข้าไปเป็นแบบ liquid ฮะ อย่าเปิดจากด้าน high ใช้ด้าน high ที่เติมเข้าฮะ หลังจากนั้นมาเดี๋ยวค่อยไปสตาร์ทอีกทีนึงฮะ นี่เวลาเติมเข้าไปเราจะมาสังเกต ตัวฝั่งซ้ายนะฝั่ง low สีฟ้านะ นี่ตอนนี้น้ำยาแอร์วิ่งเข้าไปอยู่ฮะ เห็นตาแมวไหมฮะ นี่เราจะมาสังเกตให้เขาขึ้นวิ่งไปอยู่ตรงสีเขียวเนี่ยฮะ ประมาณเลข 90 ฮะ จะดูว่าเขาเข้าไปเต็มระบบมันจะอยู่ประมาณสีเขียวเนี่ย ถ้าเราเติมฝั่ง high เข้าไปนะฮะ มันจะขึ้นฝั่งนี้ พออยู่ในตำแหน่งสีเขียวแล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มปิดวาล์วตัวสีแดงนะดูตามแมวน้ำยาไม่วิ่งแล้วนะ ตอนนี้น้ำยาเริ่มเฉื่อยแล้ว เริ่มนิ่งแล้ว เนี่ยตอนนี้เลยขึ้นไปละ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราสตาร์ทยังไงก็ต้องได้เติมอีกทีนึงครับ เพราะว่าเปิดอย่างนี้มันไม่ค่อยเต็มระบบฮะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเพื่อ run น้ำยาแอร์ ให้มันวิ่งเต็มระบบอีกทีนึงฮะ ส่วนเรื่องน้ำมันคอมนี่ผมเติมไปตอนก่อนที่จะใส่คอมเพรสเซอร์แอร์นะฮะ ผมได้ตวงใส่ไปก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็ใส่คอมเพรสเซอร์แอร์ไปอีกทีนึงฮะ เนี่ยตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้ว เห็นไหมคอมดูดลงมาแล้ว ฝั่งซ้ายฮะฝั่งที่เป็นสีน้ำเงิน ฝั่งสีฟ้าฮะ จะเป็นด้าน low เนี่ย จะวัดว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ดูดไม่ดูดดูตรงนี้ฮะ เนี่ยเขาเลื่อนลงมา ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ดูดดีมากฮะ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นฝั่งแรงดันฮะ เราต้อง run ให้น้ำยามันเข้าไปเต็มระบบมา เราถึงจะรู้ได้ว่าตอนนี้แรงดันของเราอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ อันนี้น้ำยายังไม่เต็มระบบฮะ เดี๋ยวเราจะต้องเปิดเติมน้ำยาเข้าไปฝั่ง high นะทีเนี้ย เอ้ยฝั่ง low ฮะ ฝั่ง low ขออภัย ต้องเติมเข้าไปในฝั่ง low ฮะ ให้อยู่ที่ประมาณ 250 หรือ 15 บาร์ฮะ เวลาเติมก็อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งสีน้ำเงิน เพราะนี่เราติดเครื่องแล้ว เราจะเติมฝั่งซ้าย ตัวนี้ น้ำยามันจะมี 2 ตู้ฮะ ผมว่าให้มันอยู่สักสูงๆหน่อย อยู่สักเกิน 250 ไปจะดีมากกว่าฮะ เพราะว่าแอร์มันค่อนข้างจะตู้ใหญ่ นี่เราเปิดเติมเข้าไปฮะ เดี๋ยวเราคอยดูเข็มฝั่ง high ด้วยนะ อันนี้น้ำยากำลังวิ่งเข้าไปอยู่นะฮะ เข็มฝั่งซ้ายก็จะดันขึ้น เพราะว่ามันจะวัดได้ว่าแรงดันจากตัวถังมันดันมาเท่าไหร่ฮะ พอฝั่ง high น้ำยาเข้าฝั่ง high ก็จะมีแรงดันเพิ่มขึ้นนะ เข็มก็จะดิกขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงตำแหน่งของเขาฮะ นี่ตอนนี้ก็ขึ้นมาละ อยู่ที่ประมาณ 200 ฮะ ผมจะเติมให้มันถึงประมาณระหว่าง 200 กับ 250 เนี่ย จะดีที่สุดฮะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ตัวเครื่องยนต์สตาร์ท run น้ำยาไปเรื่อยๆก่อนนะ เราถึงจะมาดูกันอีกทีหนึ่ง ครับตอนนี้น้ำยาก็คงที่แล้ว เดี๋ยวเรา run สตาร์ทเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์ระบบแล้วก็ตั้งนาฬิกามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเย็นกันฮะ ก็เบสเสร็จคันนี้ค่าใช้จ่ายผมตีเป็นตัวเลขรวมๆนะ ผมขออนุญาตไม่แยกราคาย่อยนะ ใครอยากจะรู้ราคาย่อยก็ทักมาในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวผม inbox เข้าไปในส่วนตัวฮะเรื่องราคาแยกย่อย อันนี้จบที่ประมาณ 44,000 ฮะ 44,000 มี
คอมแอร์ มีคอนเดนเซอร์แอร์แล้วก็ชุด O-ring ทั้งหมด แล้วก็มีค่าน้ำยาแอร์แล้วก็ค่าน้ำยา F11 อีก 9 ขวดฮะ แล้วก็มีตัวค่าล้างระบบค่าแรงอะไรพวกนี้ฮะ รวมๆกันอยู่ประมาณ 44,000 ฮะ ก็คันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะสำหรับคันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยฮะ ช่องช่างหมูแฮมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม อีกนิดเดียวฮะ อีกนิดเดียว <laughs> ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 1,000 Subscribe แล้วฮะ แต่ยังเหลือชั่วโมงในการทำอยู่ยังเหลืออีกอยู่อีกหน่อยฮะ ก็ผมก็จะพยายามสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจให้เยอะที่สุดฮะ เพื่อให้ผู้ชมทุกท่านได้รับฟังรับชมกันนะฮะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับ